สวัสดีนักเรียนม สอง ทุกคนนะครับ วันนี้เรื่องพหุนามนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเอกนามกันไปแล้วนะครับ วันนี้มารู้จักกับพหุนามกันบ้างนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ อ่ะพหุนามนะครับ พิจารณานิพจน์ต่อไปนี้นะครับ ห้า เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ บวกสามนะครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง วาย บวกสามนะครับ อ่ะ นิพจน์เหล่านี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าพหุนามนะครับทำไมถึงเป็นพหุนาม ห้า เอ็กซ์ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเอกนามใช่ไหมครับ เพราะว่าสามารถเขียนในรูปการบวกของเอกนามสองเอกนามได้นะครับ คือ ห้า เอ็กซ์ บวกศูนย์นะครับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม คือเอกนามบวกเอกนาม เห็นไหมครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง วาย บวกสามนะครับ ก็คือเอกนามบวกกันสามเอกนามนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ นิพจน์นะครับที่อยู่ในรูปเอกนามเนี่ย เราจะเขียนในรูปการบวกของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไปนะครับ เราจะเรียกมันว่าพหุนามนั่นเองนะครับ อ่ะ นิพจน์ต่อไปนี้เป็นพหุนามหรือไม่นะครับ เพราะเหตุใด อ่ะ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามนะครับ เป็นพหุนามไหม เนื่องจากนะครับมันเขียนในรูปการบวกกันของเอกนามสองเอกนามได้นะครับ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสามบวกศูนย์นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นพหุนามนั่นเองนะครับ ข้อสอง สาม เอ บวก ห้า บี นะครับ เป็นเอกนามไหม เป็นนะครับ เป็นเอกนาม เพราะว่า มีเอกนามสองเอกนามบวกกัน ก็คือ สาม เอ บวก ห้า บี นั่นเองนะครับ ข้อสาม เป็นพหุนามไหมครับ ไม่เป็นพหุนามนะครับ เพราะว่า สิบ เอ็ม กำลังลบหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เอกนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่พหุนามนะครับ อ่ะมาดูพจน์ของพหุนามนะครับ จงพิจารณาพหุนามนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ วาย ลบห้า ลบ x กำลังสองบวกหนึ่ง จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด ห้า เอกนามใช่ไหมครับ แต่ละเอกนามเนี่ยเราจะเรียกว่าพจน์นะครับ เรียกว่าพจน์ ซึ่งเอกนามที่คล้ายกันนะครับ เราจะเรียกว่าพจน์ที่คล้ายกันนะครับ พจน์ที่คล้ายกัน ยกตัวอย่างนะครับ เช่น สาม เอ็กซ์ กำลังสองกับ x กำลังสองใช่ไหมครับ มีชุดตัวแปรเดียวกันเนาะ คือ x กำลังสองเนาะ กับ ห้า กับหนึ่งนะครับ คือพจน์ที่คล้ายกันนะครับ สำหรับพจน์ที่คล้ายกัน เราสามารถนำมาบวกลบกันได้นะครับ อ่า อย่างข้อนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก หก เอ็กซ์ วาย ลบห้า ลบ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ ครูก็จะนำ สาม เอ็กซ์ กำลังสองมาลบกับ x กำลังสองนะครับ แล้วก็นำลบห้ามาบวกกับหนึ่งได้นะครับ ซึ่งบวกออกมานะครับ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่บวก หก เอ็กซ์ วาย นั่นเองนะครับ จัดเรียงพจน์ให้สวยงามนะครับ ก็จะเป็น สอง x กำลังสองบวก หก xy ลบสี่นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้เราบวกกันเสร็จแล้วนะครับ สอง x กำลังสองบวก หก xy ลบสี่เนี่ย เราจะเรียกมันว่าพหุนามในรูปผลสำเร็จนะครับ จะเป็นการเขียนเรียงดีกรีมากไปน้อยนะครับสำหรับกรณีที่พจน์ของพหุนามมีดีกรีเท่ากันนะครับ เราจะเรียงลำดับตัวอักษรนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับมาดูดีกรีของพหุนามนะครับ ดีกรีของพหุนามนะครับ เท่ากับดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะครับ อ่ะ จงพิจารณาพหุนามนี้นะครับ สอง x กำลังสองบวก หก xy ลบสี่ว่ามีดีกรีเท่าไหร่นะครับ อ่ะอันแรกนะครับมีดีกรีสองนะครับ หก xy ก็มีดีกรีสองเหมือนกันนะครับ ส่วนลบสี่เนี่ยมีดีกรีศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น ดีกรีของพหุนามนี้นะครับ ก็จะมีดีกรีสูงสุดคือสองนะครับ เพราะฉะนั้นพหุนาม สอง x กำลังสองบวก หก xy ลบสี่ก็จะมีดีกรีเท่ากับสองนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ สิบเอ็ด xy กำลังสามลบ สี่ x กำลังห้า y กำลังสองลบ เก้า xy กำลังสามบวก หก x กำลังห้า y กำลังสองนะครับ เขียนให้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จนะครับ แล้วบอกดีกรีของมันนะครับ อันดับแรกเรามาดู ว่ามันมี พจน์ที่คล้ายกันไหมนะครับ ก็คือชุดตัวแปรเดียวกัน ก็นำมาบวกลบกันได้เลยเนาะ ข้อนี้นะครับก็จะมี สิบเอ็ด xy กำลังสามลบ เก้า xy กำลังสามนะครับ ก็จับลบกัน แล้วก็ลบ สี่ x กำลังห้า y กำลังสองบวกกับ ห้า x กำลังห้า y กำลังสองเนี่ยก็จับมา บวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ออกมาเป็น สอง xy กำลังสามบวก สอง x กำลังห้า y กำลังสองนะครับ ซึ่งก็จะมีดีกรีสี่กับดีกรีเจ็ดนะครับ ข้อนี้ดีกรีของพหุนามเราก็ต้องเอาดีกรีสูงสุดนะครับ ก็เข้ากับเจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องพหุนามนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ